ก็มีน้ำตานะครับ
อันนี้เราพูดกันจริงๆเพราะทุกวันนี้คือการตั้งกลุ่มเนี่ยคุณมีแรงต้านแน่
ใช่
แรงต้านจากคนรุ่นเก่าที่เขาเขายึดวิถีการทำแบบเก่า
แบบเก่า
นะครับ ซึ่งเราเจาะไม่ได้ ถามว่าเจาะได้ไม่ได้ แต่ต้องใช้ระยะเวลากับคนรุ่นใหม่ที่ขึ้นมาเนี่ยต้องการจะเปิด เปิดวิสัยทัศน์เปิดโลกทัศน์แนวใหม่ ทีนี้แรงต้านจากคนรุ่นเก่าที่ครอบคนรุ่นใหม่ไว้เนี่ย คุณปลดล็อกตรง
ครับ
ผ่านมันไปได้ไง
นั้นยังไง
ใช่
ค่ะ
ก็คือตอนนั้นหาแนวร่วม ผมเองก็เป็นคนรุ่นใหม่ มีสมาชิกกันสิบกว่าคนยี่สิบคนเนี่ยนะครับ แล้วก็ชวน เพื่อนบ้านพ่อพี่ป้าน้าอาต่างเนี่ยมาร่วมกันว่าเออการเกษตรเราเนี่ยต้องเปลี่ยนแปลงแล้วนะ ต้องรวมกลุ่มนะ ต้องทำแบบนี้นะ ต้องใส่ปุ๋ย หมักแล้วนะ อย่าไปเคมีเนี่ยอย่าใช้เยอะแล้วอะไรเนี่ยเราก็เจ๊งมานานแล้วเราก็ พูดง่ายว่าทำการเกษตรแบบนี้มันไม่ประสบความสำเร็จ ถามว่า ลุงป้าน้าอาเราเชื่อไหมล่ะ ไม่เชื่อ ใช่ครับ ไม่เชื่อเขาไม่เชื่อหรอกครับ แต่สิ่งที่เราต้องอดทนก็คือว่าสิบคนที่ผมเล่าให้ฟังว่าสิบคนยี่สิบคนเนี่ยต้องอดทน
ทดลองทำ
ตัวเราเนี่ยต้องอดทนแล้ว เราพึ่งใครไม่ได้แล้ว ทดลองทำครับ ตั้งแต่เรื่องปุ๋ยหมัก
ทำให้เขาเห็น
ตั้งแต่เรื่องปลูก
อืม
จากเมื่อก่อนเนี่ยเขาปลูกพริกปลูกพืชผักอย่างอื่น เขาก็ปลูกซ้ำอยู่งั้นน่ะ เขาทำอะไรเขาก็ทำแบบเดิมอ่ะ เพราะว่าวิถีชีวิตก็คือ เหมือนเดิมนะครับ เหมือนคนปลูกข้าวอ่ะ ยังไงเขาปลูกข้าวเหมือนเดิมนะครับ ผมเนี่ยในฐานะที่เราเป็นคนรุ่นใหม่นะก็ปรับเปลี่ยนซะ เอาพืชที่อย่างตอนนั้นก็เอาข้าวโพดฝักอ่อนมาปลูกนะครับ เอาหน่อไม้ฝรั่งมาปลูก ปลูกเพื่ออะไร เพื่อว่าทดสอบทดลองดูว่าเราทำแล้วอะ จะประสบความสำเร็จไหม เราจะสามารถหาตลาดได้ไหม ก็เป็นความโชคดีที่ว่าเราตั้งใจทำจริงๆนะครับ เพราะว่าตอนนั้นถ้าไม่ทำสวนเราก็คงไม่มีอะไรกินแล้วล่ะ คงก็ <laughs> นะครับ เพราะว่าเป็นหนี้เป็นสินเขา พอพอตั้งใจทำแล้วที่เล่าให้ฟังว่าปลูกข้าวโพดอ่อนก่อน ข้าวโพดอ่อนเนี่ยก็ไปขาย ขายได้ได้เงินมาก็มีแนวความคิดว่าเราต้องปลูกปลูกพืชเศรษฐกิจ พืชเศรษฐกิจเราก็ศึกษาว่าเออตอนนั้นเป็นหน่อไม้ฝรั่งกำลังบูม ต่างประเทศ กำลังนิยมนะครับ แล้วราคาก็ดีก็มาปลูกนะครับ แต่ส่วนพ่อแม่เราก็โอเคก็ทำไปนะครับ แต่เราแบ่งส่วนหนึ่ง ไร่สองไร่เอามาทำเอง นะครับ ต้องยอมต้องแบ่งส่วนหนึ่ง ถึงแม้ว่าเขายังไม่เข้าใจเราเขาอาจจะแบบต้านเราว่าเรามีความคิดที่ไม่เหมือนชาวบ้านเขาก็ต้องทน ทนระยะเวลามาเป็น สามสี่ ปีนะฮะ สามสี่ ปีที่ถึงจะประสบความสำเร็จ อาจจะได้เงินสักก้อนหนึ่งไปอวดเขาได้ว่าเออเนี่ยผมมีเงินสักสามหมื่นแล้วนะ เนี่ยจากจากที่เราทำ สวนสองไร่ไร่สองไร่เนี่ย นะครับ ทีนี้คนใหญ่ก็จะเริ่มมองแล้วว่าเอ๊ะ
มันไม่ไม่ไม่ขาดทุน
พวกนี้ ครับทำแล้วไม่ขาดทุนทำแล้วเหลือ เขาก็เริ่มมีความคิดแนวร่วมนะครับก็ค่อยค่อยๆร่วมมาทีละคนสองคน การที่เราจะเอากลุ่มใหญ่ๆมาทั้งหมดอย่างปัจจุบันเนี่ยสองร้อยกว่าคนเนี่ยยากนะครับ
ทีเดียว
ค่อยๆมาทีละคนนะครับ ใครมีความคิดเห็นที่ตรงกัน ใครมีแนวร่วมที่ตรงกัน ก็มา คนก็มาสองคนก็มาสามคนก็มานะครับ หลังจากที่คนเหล่านั้นมาร่วมกันแล้วเราก็ประสบความสำเร็จในแนวคิดของพวกเราเนี่ยที่พัฒนากันเนี่ย คนอื่นเขาก็มองต่ออีกอ่ะเอ้ยมันดีนะอะไรเนี่ยพอมันดีนะเออก็ร่วมกันนะครับ เรียกก็กลายเป็นว่า รวบรวมกันได้สมาชิกเยอะแต่แรงแรงเสียดทานมีแน่นะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยผลประโยชน์จากชุมชนเนี่ยจากเมื่อก่อนเนี่ย พ่อค้าใครมาซื้อหน่อไม้ฝรั่งก็เข้ามาซื้อได้ นะครับ ไม่ต้องจำเป็นต้องมาผ่านสหกรณ์มะพร้าวน้ำหอม ซื้อที่สวนเขาก็ซื้อได้ไม่จำเป็นต้องผ่านระบบสหกรณ์แต่พอมีระบบสหกรณ์ปุ๊บพ่อค้าทุกคนต้อง มาหาที่สหกรณ์ ว่าจะขอซื้อ มะพร้าววันละ สองพัน ลูกนะวันละ ห้าพัน ลูกนะทุกอย่างต้องผ่านระบบสหกรณ์หมด เพราะว่าเรารวมตัวเป็นกลุ่มแล้ว
ทีนี้ก็เกษตรกรก็เล่นตัวได้
ครับ เราก็เล่นตัวได้ ถ้า พ่อค้าไม่ซื้อก็ไม่เป็นไรเราก็หาตลาดของเรานะครับเพราะเราก็มีตลาดของเราที่ที่ส่ง
ทีนี้ย้อนย้อนย้อนกลับไปตรงจุดที่ว่าเราพอเรารวมตัวรุ่นใหม่ นะครับทีนี้การที่รุ่นใหม่ผลิตผลผลิตออกมาในในในแบบที่ท้องถิ่นเขาไม่ค่อยจะทำกัน
ครับ
การหาตลาดนะครับ ผมว่าเชื่อว่ามีมีผลกระทบแน่การหาตลาดตลาดที่เราจะเอาไปขายเนี่ย
การหา ใช่ครับ
ทีนี้เราทำกระบวนการตรงนั้นนะเราทำดำเนินการแบบไหนถึงว่าไปจนกว่าไปเจอจุดที่เขาต้องการเราจริงๆ
เนาะนี่ต้องนั่งคุยเลยนะเดี๋ยวไปนั่งคุยที่บ้านเดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังไปยืนคุย
ผม
มาแล้ว
ยาว
น่าสนใจเดี๋ยวเล่าให้ฟังเลย